สองสาวเวียดนามเที่ยวกรุงเทพ พวกเธอไปที่ไหนและทำอะไรกันบ้าง เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ของสาวเวียดนามรายหนึ่ง โดยเป็นช่องที่มีชื่อว่า LinhCokee โดยสาวเวียดนามรายนี้นะครับ ได้มีการแนะนำตัวว่าเธอชื่อยาหลิง โดยเธอได้มีการพูดเป็นภาษาไทยในการแนะนำตัวของเธอนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็น vlog ที่ไรของยาหลิงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเพื่อเตรียมตัวไปเที่ยวกรุงเทพมหานคร หวังว่าอากาศจะดีๆ เราจะได้กินเยอะแยะอาหารอร่อยๆมากมายตื่นเต้นจังเลย ขอให้เราสนุกนะที่นั้นกับเรานะคะ
ซึ่งเธอก็สามารถพูดภาษาไทยได้อย่างดี ซึ่งในช่องคอมเมนต์นะครับ ก็ได้มีชาวไทยเข้าไปชื่นชมทักษะการพูดภาษาไทยของเธอ และรวมถึงได้มีการกล่าวชมการแต่งชุดไทย ที่เธอและเพื่อนๆนั้นแต่งกายชุดไทยได้อย่างสวยงาม โดยคุณยาลิงได้มีการแนะนำตัวและรวมถึง present วิดีโอการมาท่องเที่ยวในกรุงเทพ ซึ่งเธอนั้นได้ทำไว้ทั้งหมด 4 EP ด้วยกัน โดยเป็นการเดินทางมาท่องเที่ยวกรุงเทพพร้อมกับเพื่อนๆของเธอ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่า นักท่องเที่ยวสาวชาวเวียดนามกับกลุ่มเพื่อนๆของเธอนั้น ไปเยี่ยมชมและนิยมท่องเที่ยวที่ไหนในกรุงเทพกันบ้าง โดยหลังจากที่เธอได้มีการเดินทางมาถึงกรุงเทพ และได้มีการเข้าเช็คอินที่โรงแรมย่านสุขุมวิทแล้ว เธอและเพื่อนๆได้มีการเดินทางไปที่เทอร์มินอล 21 เพื่อไปรับประทานอาหารเที่ยง ซึ่งนั่นก็เป็นอาหารมื้อแรกของเธอในกรุงเทพของทริปนี้นะครับ โดยเธอได้บอกว่ามาลองดูกันว่าอาหารจะอร่อยและถูกอย่างที่คนเขาร่ำลือกันหรือไม่ ซึ่งอาหารมื้อแรกในกรุงเทพที่พวกเขาได้มีการสั่งมารับประทานกันนะครับ ก็เต็มไปด้วยเมนูยอดฮิตของไทย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ส้มตำกะเพราหมูสับไข่ดาว และรวมถึงข้าวเหนียวมะม่วง หลังจากนั้นคุณยาลีและเพื่อนๆได้มีการเดินทางไปที่ไอคอนสยาม โดยเธอวางแผนไว้ว่าจะไปกินอาหารเย็นกันที่ร้านกับข้าวกับปลา ซึ่งเมนูที่เธอและเพื่อนๆได้สั่งนะครับ ก็อาจจะค่อนข้างแปลกสำหรับชาวต่างชาติเล็กน้อย โดยมีเมนูไข่ลูกเขย ปลากระพงราดพริกขี้หนู ผัดซีอิ๊ว และอีกเมนูหนึ่งที่เธอบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเธอก็คือ ต้มใบเหลียงกะทิกุ้งสด ซึ่งเพื่อนของเธอนั้นดูจะรู้สึกเผ็ดกับรสชาติของอาหาร แต่ยังไงเขาก็บอกว่าแม้ว่ามันจะเผ็ดแต่ว่ามันก็อร่อยมาก หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ พวกเขาก็ได้มีการเดินทางไปที่สตาร์บัคไอคอนสยาม โดยทางคุณยาหลิงได้บอกว่านี่เป็นสตาร์บัคที่มีวิวที่ดีที่สุด และปิดท้ายทริปกรุงเทพวันแรกด้วยการไปเดินเล่นที่เยาวราช และไปนั่งดื่มชิลๆที่บาร์ต่างๆในกรุงเทพ วันต่อมาครับ คุณยาหลิงและเพื่อนๆ มีการไปทดลองรับประทานอีกหนึ่งเมนูที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวณเวลานี้ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ โดยเธอและเพื่อนๆได้บอกว่าอยากชิมมากๆ เพราะได้ยินมาว่าอร่อยและยังมีราคาต่อชามที่ถูกมากๆอีกด้วย โดยพวกเขาได้มีการสั่งมาทุกเมนูเพื่อมาทดลองชิม หลังจากนั้นเธอและเพื่อนๆได้มีการเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยโมคาโดยในระหว่างที่เดินทางไปนะครับเธอมีการใช้รถประจำทางสาย 510 โดยเธอได้กล่าวชมบรรยากาศในรถว่ามันเงียบมากและคุณป้ากระเป๋ารถก็ใจดีมาก โดยคุณยาลิงนะครับได้บอกว่าเธอมีประสบการณ์กับการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะของไทยหลายอย่างซึ่งเธอจะทำวิดีโอการเดินทางและรวมถึงระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพแยกไว้อีกหนึ่งวิดีโอ จบจากพิพิธภัณฑ์โมค่าคุณยาหลิงก็ได้มีการเดินทางไปที่ตลาดนัดจตุจักรและรวมถึงไปรับประทานบิงซูที่ร้าน After You ต่อมาวันที่2นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นไฮไลท์ของทริปกรุงเทพในครั้งนี้ โดยคุณยาลิงและเพื่อนๆได้มีการเดินทางไปเช่าชุดไทยที่ร้าน Sense of Thai เพื่อที่จะเดินทางไปถ่ายรูปที่วัดอรุณโดยเธอได้บอกว่าเธอต้องจองล่วงหน้าไว้ถึง3เดือน ซึ่งหลังจากที่แต่งชุดไทยได้อย่างสวยงามพวกเขาก็มีการเดินทางจากท่ามหาราชไปยังวัดอรุณ ซึ่งการแต่งกายของคุณยาหลิงและเพื่อนๆนั้นเป็นการแต่งชุดไทยที่สวยงามและน่ารักมากๆจนได้รับคำชมอย่างมากมายในช่องคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่มีการเก็บภาพสวยๆกันอย่างมากมายที่วัดอรุณพวกเขาก็ได้มีการเดินทางไปที่ตลาดนัดจอร์จแฟร์ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ที่พระราม 9ก่อนที่จะมีการย้ายไปที่แดนเนรมิต โดยคุณยาหลิงบอกว่ามาที่นี่เพื่อต้องการกินเล้งแซ่บ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการเดินทางไปที่ตรอกข้าวสารเดินทางไปสามย่านมิตรทาวน์เพื่อไปซื้อ After You และนั่งรถไฟใต้ดินนำกลับไปฝากเพื่อนๆของเธอก่อนที่จะมีการเดินทางกลับเวียดนามในวันรุ่งขึ้น อย่างที่คุณยาลิงได้บอกไปนะครับว่าเธอจะทำวิดีโอเกี่ยวกับระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพ โดยเธอได้บอกไว้ในวิดีโอดังกล่าวนะครับว่า กรุงเทพนั้นคุณสามารถใช้วิธีการเดินใช้ MRT BTS เรือ ตุ๊กตุ๊ก Grab และรวมถึงการใช้แท็กซี่ เธอได้บอกว่ากรุงเทพนั้นรถติดมากแต่ว่ามันก็มีทางเลือกในการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอย่าง BTS คุณยาหลิงได้มีการพูดถึงการคมนาคมทางเรือด้วยนะครับว่า ประเทศไทยสามารถใช้ประโยชน์จากการจราจรทางน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพผสมผสานกับการขนส่งทางรางซึ่งเรือได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งระบบขนส่งสาธารณะทั่วไปและได้รับความนิยมที่นี่ เธอยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่ามีผู้คนสัญจรทางเรือเป็นจำนวนมากในตอนกลางวันและรวมถึงใช้เดินทางไปยังวัดวาอารามต่างๆที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำซึ่งสำหรับการเดินทางมากรุงเทพของคุณยาหลิงอาจจะไม่ใช่การเดินทางมากรุงเทพเป็นครั้งแรกของเธอนะครับแต่ว่าก็เป็นการเริ่มทำวิดีโอการท่องเที่ยวในช่อง YouTube ของเธอเป็นครั้งแรกที่กรุงเทพ และนอกเหนือจากความประทับใจโดยเฉพาะในการใส่ชุดไทยไปถ่ายรูปที่วัดอรุณนะครับซึ่งก็ได้มีผู้ชมได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์ว่าคุณยาหลิงและเพื่อนๆสวมชุดไทยได้อย่างสวยงาม โดยได้มีความคิดเห็นหนึ่งในช่องคอมเมนต์นะครับได้บอกว่า อ๋อเจ้าก็มาพวกคุณสวมชุดไทยได้น่ารักกันทุกคนเลย ซึ่งทางคุณยาหลิงก็ได้มีการตอบกลับนะครับว่าชุดไทยสวยมากค่ะ ในขณะที่อีกความคิดเห็นหนึ่งซึ่งเป็นคนไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า สาวเวียดนามใส่ชุดไทยได้สวยมากๆเราเป็นคนไทยแท้ๆ 100% ยังไม่เคยใส่ชุดไทยไปเที่ยววัดเลย ซึ่งทางคุณยาหลิงได้เข้ามาตอบกลับนะครับว่า คุณควรลองดูสักครั้งค่ะชุดไทยสวยมาก ในขณะที่อีกความคิดเห็นหนึ่งของชาวไทยที่ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณคนเวียดนามที่รักและมีความสนใจในการท่องเที่ยวไทยและรวมถึงศิลปวัฒนธรรมที่สวยงามและทรงคุณค่าคู่ควรกับนักท่องเที่ยวสวยๆน่ารักอย่างคนเวียดนามรุ่นใหม่ และนอกจากนี้นะครับยังมีความคิดเห็นเป็นจำนวนมากที่ได้เข้ามาชมว่าคุณยาหลิงและเพื่อนๆใส่ชุดไทยได้อย่างสวยงาม และนอกจากนี้ในประเด็นการพูดภาษาไทยของเธอซึ่ง skill การพูดภาษาไทยของเธอนั้นทำได้อย่างดีมากก็ได้มีผู้ชมเข้ามาชื่นชมในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งคนเวียดนามเองก็ได้มีการเข้ามาชมเธอว่าเธอพูดภาษาไทยได้เก่ง และรวมถึงมีชาวไทยอีกหลายท่านนะครับได้เข้ามาชมทักษะการพูดภาษาไทยของเธออีกเป็นจำนวนมาก โดยมีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า คนรุ่นใหม่เวียดนามเรียนรู้เก่งน่ารักและมีทัศนคติที่ดีน่าชื่นชมจริงๆน้องพูดไทยได้ดีมาก ทั้งนี้นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ปรากฏในวิดีโอของคุณยาหลิงได้แสดงถึงสิ่งที่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามสนใจในการมาท่องเที่ยวกรุงเทพและรวมถึงประเทศไทย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ปรากฏบนวิดีโอท่องเที่ยวของชาวเวียดนามหลายๆท่านด้วยเช่นกัน อย่างเช่นความนิยมในเรื่องของคาเฟ่สถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนสตรีทฟู้ดและรวมถึงเมนูใหม่ๆอย่างเล้งแซ่บและแม้กระทั่งชาตรามือ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือความนิยมมาเช่าชุดไทยไปถ่ายรูปที่วัดอรุณ และรวมถึงบ่อยครั้งที่กรุงเทพได้รับความชื่นชมในเรื่องของการเดินทางที่สะดวก ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่คนเวียดนามนิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในกรุงเทพและรวมถึงประเทศไทยมากขึ้นณเวลานี้อีกด้วย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ